เคล็ดลับชีวิตดีๆ ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน หนึ่ง เวลาไปเที่ยวทะเลให้เตรียมถุงพลาสติกไว้หนึ่งใบตักน้ำทะเลใส่ไว้เต็มถุง พอกลับขึ้นฝั่งจะได้ใช้น้ำทะเลนั้นล้างเท้าได้สะดวก ไม่ต้องวิ่งหาที่ล้างอีกต่อไป สอง ผู้สูงอายุที่มีปัญหาสายตายาวมองไม่ชัดเวลาร้อยเข็มทำยังไงดี ให้เตรียมกระดาษแผ่นเล็กๆ วางได้ไว้บนกระดาษแล้วพับครึ่ง จากนั้นใช้กรรไกรตัดเฉียงตรงกลาง เพียงร้อยเข็มผ่านช่องกระดาษแล้วดึงออกได้ก็จะลอดเข้าเข็มได้ง่ายมาก สาม เวลาล้างลำไส้หมูให้นำมันใส่เข้าไปในขวดพลาสติกแล้วกลับด้านขวดลง พลิกปลายลำไส้กลับออกมาแบบในคลิปจะช่วยให้ล้างได้สะอาดและง่ายมาก สี่ เวลาปั้นลูกชิ้นให้ใช้จานแบนๆทำแบบในคลิปจะได้ลูกชิ้นขนาดเท่ากันทุกลูกสวยและรวดเร็ว ห้า เวลาเย็บผ้าแล้วได้สั้นจนผูกปมไม่ได้ ให้ทำห่วงกลมๆที่ปลายได้แล้วสอดเข็มย้อนกลับเข้าในห่วงดึงเบาๆปมก็จะเกิดขึ้นทันที หก เคล็ดลับทำให้หม้อไม่ติด บีบยาสีฟันลงในหม้อใส่น้ำยาล้างจานเล็กน้อยตามด้วยน้ำส้มสายชูและเบกกิ้งโซดา ใช้ฟองน้ำขัดให้ทั่วแล้วล้างออกหม้อจะสะอาดและไม่ติดอาหารไปทั้งปี